คุณผู้ชมครับปัญหาภัยแล้งของปีนี้ผ่านมาทั้งปีก็คาดว่าจะส่งผลกระทบไปต่อถึงปีหน้าแล้วก็ส่งผลให้ราคาสินค้าเกษตรยังคงตกต่ำต่อไปนะครับทำให้ผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์นั้นมีการหันไปรุกตลาดต่างประเทศมากขึ้นแล้วคาดหวังว่าจะเพิ่มยอดขายได้ประมาณ50%ทีเดียวนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์
ผลผลิตจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์ของเจียไต๋ผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์รายใหญ่ของประเทศภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรทาคิอิจากประเทศญี่ปุ่นที่มีส่วนแบ่งในตลาดโลกกว่า6% ถึง7%หรือคิดเป็นอันดับ 6 ของโลก ความร่วมมือนี้มีมาอย่างต่อเนื่องกว่า 75 ปี โดยเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศในแถบเอเชียถือเป็นข้อได้เปรียบ สำหรับตลาดที่ใหญ่และมีศักยภาพมากบริษัทใช้งบประมาณ10%จากยอดขายลงทุนเพื่อวิจัยอย่างต่อเนื่อง โดยปีที่ผ่านมาเจียไต๋มีรายได้ 65 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 2,300 ล้านบาทแม้จะมีวิกฤตภัยแล้งก็ตาม
ทางด้านของตลาดหดตัวไปเยอะนะครับทางด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการใช้ปุ๋ยการใช้ยาหายไปกันเยอะนะครับตลาดยาเคมีเกษตรก็หายไปเกือบครึ่งทางด้านของปุ๋ยก็หายไปหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเมล็ดพันธุ์ก็หายไปเยอะนะครับแต่เราก็โชคดีเราไม่ตกเลยนะครับ
ผู้บริหารเจียไต๋มองว่าภัยแล้งราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำและการแข่งขันมีผลทำให้การทำการตลาดในประเทศปี 2559 เป็นไปได้ยาก
สิ่งที่จะทำให้ทางด้านของตลาดใหญ่ขึ้นก็คือราคาอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้เนี่ยในประเทศไทย เราบริโภคเมล็ดพันธุ์ถ้าเรียกเป็นต่อหัวหรือ per capita แล้วเนี่ยเราใช้กันประมาณ30 บาทต่อหัว นะครับทั้งตลาดนี่ใหญ่ประมาณ 2,000 กว่าล้านหารด้วย60 กว่าล้าน60 กว่าล้านคนก็ประมาณ30 บาทนะครับ ทางด้านของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยของเขาเนี่ยเกิน150 บาทหมดเลยเพราะฉะนั้นเขาใหญ่กว่าเรา5เท่าใหญ่กว่าเรา5เท่าเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเขากินมากกว่าเรา5เท่าเป็นไปไม่ได้ มันตอบได้เลยนะครับว่าเขาแพงกว่าเรา5เท่า แพงกว่า
โอกาสที่ตลาดเมล็ดพันธุ์จะเติบโตขึ้นอยู่กับราคาผลผลิตทางการเกษตร โดยมองว่าหากลดการสูญเสียตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้หรือตั้งแต่เกษตรกรมีผลผลิตที่มีคุณภาพใช้กระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวบรรจุภัณฑ์และการรักษาอายุผลผลิตให้นานขึ้นก็จะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นได้ ปีหน้าเจียไต๋จึงจะรุกตลาดแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียอย่างเช่นอินเดียบังคลาเทศและพม่า โดยคาดว่าจะทำให้ยอดขายในปีหน้าเติบโตได้ถึง50%เป็นสัดส่วนจากตลาดต่างประเทศ70%เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน